นายเอกสายอ่อยกับคุณทนายรักความสะอาด ถ้าจะรักความสะอาดขนาดนั้นก็เป็นแฟนกับพนักงานทำความสะอาดไปเลยก็หมดเรื่อง จะได้ให้เขามาช่วยทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม สะอาดแล้วครับคุณทนาย ใครชอบนายเอกสายอ่อยเชิญชิมเรื่องนี้ แต่ถึงบอกว่าจะเป็นสายอ่อยแต่ไม่ได้ตัวเล็กบอบบางนะจ๊ะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโจชัวทนายหนุ่มมากความสามารถเผลอไป one night กับหนุ่มคนหนึ่งเข้า ถึงพอตื่นมาโจชัวจะจำไม่ได้ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร แต่เอนเจลกราเซียกับจำโจชัวได้แม่น กราเซียเป็นพนักงานทำความสะอาดที่มาทำความสะอาดให้กับบริษัทของพระเอก แต่มันคงจะดีกว่านี้ถ้าเกิดกราเซียไม่ใช่คนที่โจชัวเรียกมา one night ในวันนั้น โจชัวพยายามทำตัวไม่สนใจพนักงานคนนี้ แต่อีกฝ่ายก็เหมือนยั่วยวนอยู่ตลอด จนสุดท้ายแล้วโจชัวก็ได้จ้างกราเซียมาทำความสะอาดที่บ้านของตัวเองเป็นการส่วนตัว แต่สิ่งที่กราเซียทำความสะอาดให้เนี่ยจะมีแค่ห้องของพระเอกหรือเปล่า หรือจะช่วยทำความสะอาดอย่างอื่นให้ด้วย ถ้าอยากรู้ต้องไปติดตามอ่านกันต่อในเรื่องค่ะ เรื่องนี้เนี่ยจะเน้นที่นายเอกลูกหนักเป็นส่วนใหญ่ เพราะเพราะพระเอกของเรื่องดันซึนสักขนาดที่ว่าทำกับกราเซียมาก็ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ทั้งที่รู้สึกดีด้วยแต่ปากก็บอกว่าไม่ชอบเขาคนนี้ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะจริงจังกับคนนี้ด้วย เพราะเขาคนนั้นก็แค่พนักงานทำความสะอาด แล้วแบบนี้มันจะมีวันที่โจชัวตกหลุมรักกราเซียแบบหัวปักหัวปั๊มไหมทุกคนว่าไง